สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนา และสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชม ในช่องลาวพารวยทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับแนวทางของลาวพัฒนา ในงวดวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 24 นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลที่ 083205 นะครับของเรา ให้เน้นเด่นไปที่0กับ5นะครับรอบนี้จับคู่กันมานะครับ ก็ถือว่า ยังเดินดีอยู่นะครับนะ สูตรฝั่งนี้นะครับจับคู่กันมาด้วยนะครับ05มาชน0ฝั่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ ได้ ย้ำเตือนมานะครับว่าแอดลงสูตรผิดนะครับนะซึ่งก็ผิดจริงครับ งวดที่ผ่านมาเป็น 0379 นะครับนะที่ถูกต้องครับแต่แอดลงไปเป็น 0179 นะครับ ก็แก้ไขให้แล้วนะครับนะแต่ก็ไม่ได้มาตัวที่ผิดไปนะครับแต่ก็ยังดีที่ว่า มันมา2ตัวนะครับในสูตรนี้นะครับ0กับ3นะครับ จะคู่ครับมาที่ตัวเน้น 05 นะครับ มาตัวกลับนะครับ05ต่อมาดู ตัวนี้กันเลยครับ สูตรเดินดีอยู่ก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับ สูตร ตัวนี้อาจจะนำมาให้ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับแต่หลักๆเราใช้สูตรนี้นะครับนะ มาจับชนกับสูตรนี้นะครับ4ตัวฝั่งนี้นะครับคือ หลังจากที่ หลุดมานะครับสูตรนี้4ตัวนะครับ ตั้งแต่เดือน ธันวาคมนะครับนะ20 ธันวาเนี่ยครับนะเข้าแล้วก็หลุดก็คือ23เนี่ยครับ แล้วก็ยาวมาเลยครับนะ หลุดนะครับ1 2 3 3งวดนะครับ แล้วก็มาหลุดนะครับทีนี้ก็ ยาวเลยนะครับนะก็ถือว่า สถิติก็น่าจะเดินต่อนะครับ รอบนี้ได้5781นะครับนะ หวังว่าจะลงไม่ผิดนะครับ สูตรที่ใช้มาชนคือสูตรนี้นะครับ049นะครับ ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็เดินใช้ได้นะครับที่แอดเคยนำมาเสนออยู่นะครับ ถ้าจับคู่สูตรนี้นะครับนะมันก็จะมา86นะครับ รอบนี้มาที่61นะครับรอบนี้มาที่ ตัวชนนะครับรอบที่ผ่านมาเนี่ย24เนี่ยมาที่ตัวชนนะครับ แอดก็เลยให้น้ำหนักที่0นะครับนะ ชนกัน 4 สูตรนะครับนะ0ก็เลยให้เน้น0ไปด้วยเมื่อวานนะครับ รอบนี้ถ้าจะจับ ในกลุ่มฝั่งนี้นะครับ ถ้าสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร4ตัวฝั่งนี้นะครับแอดจะใช้ตัวนี้เข้ามาชนนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็ชน3ตัวนะครับวันที่17เนี่ย มาตัวหนึ่งครับคือ2จับคู่กับสูตรนี้ก็ได้มา9229นะครับ สูตรนี้ชน2ชนตัวเดียวนะครับชน6นะครับ แล้วก็มาชน6สูตรนี้นะครับ ก็มาที่86ถือว่าเดินดีนะครับ22เนี่ยครับผิดทั้งคู่เลยนะครับชนเหมือนกันนะครับ278ผิดทั้งคู่เลยครับนะแต่สูตรนี้เดินนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ย20วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนะชน3ตัวเหมือนกันครับ506 560นะครับ ก็มา2ตัวนะครับนะจับคู่กันมา รอบนี้ชน049นะครับ049ไม่ชน2นะครับนะ ถ้าสูตรนี้มาชนตัวนี้นะครับเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย0ชน0ตรงนี้ก็1ชน1นะครับ ถ้าจะคิดในสูตรนี้นะครับเอาตัวชน อย่างไรก็ตามเราก็จับคู่สูตรเดิมครับ จากสถิติ สูตรนี้นะครับเดิน ก็เข้า4งวดนะครับตรงนี้หลุดนะครับหลุดแล้วก็มาเดินต่อนะครับ2งวดนะครับถึงจะมาหลุดนะครับนะ ก็เดินต่อ ยาวมา4งวดเหมือนกันครับนะหลุด รอบนี้ เดินงวดที่1เดือนที่2นั้นงวดที่2น่าจะ เชื่อถือได้อยู่นะครับนะ งวดที่2เนี่ยน่าจะเชื่อถือได้สำหรับสูตรนี้นะครับที่จะเอามาชนนะครับ แล้วก็อีก สูตรหนึ่งนะครับนะ สูตรเดินตัวเดียวนะครับก็2ตัวมาตัวนะครับ เริ่มเดินดีนะครับนะหลังจากที่หลุด ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับผมนะครับ กดแอปลบวันที่ไปนะครับนะ2ตัวมาตัวหลุดหลุดหลุดนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับนะหลังจากหลุดไปแล้วนะครับ นี่ครับเดินยาวมาเลยครับไม่น่าเชื่อว่า เริ่มกลับมาเดินดีนะครับ2ตัวมาตัวนะครับนะ เดินค่อนข้างดีเลยครับตอนนี้นะครับ ประกบคู่กับสูตร4ตัวฝั่งนี้นะครับเป็นเลข เรียงแต้มกันนะครับ บางทีก็ชนกันก็มานะครับ บางทีก็จับคู่กันมานะครับนะ ก็แล้วแต่นะครับสูตรนี้จับคู่กันมา วันนี้ไม่จับคู่นะครับ20เนี่ย ก็ไม่ได้จับคู่กันมานะครับ วันที่22นะมานะครับจับคู่กันได้นะครับ24มาแค่ตัวชนนะครับแบบนี้นะครับนะ วันนี้ ถ้าตัวชนก็คือ1นะครับนะ ตัวนี้นะครับตัวชนก็คือ1มาเทียบกับสูตรนี้นะครับ นะครับเทียบกับสูตรนี้นะครับ1 1สูตรนี้ก็1 2 3นะครับสูตรนี้ก็5 7 8 1นะครับ ก็ชน1ค่อนข้างเยอะนะครับนะแอดก็เลย น่าจะ ให้เน้นไปที่1นะครับนะ ตอนนี้ก็เราใช้สูตรเดิมนะครับ0 4 9จับคู่กับ5 7 8 1นะครับ หวังว่าจะเดินต่อนะครับ เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับนะรถ ก็ขออภัยนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับ 049 1578 นะครับเดี๋ยวทวนอีกทีครับ 5781 1578 โอเคครับ ไม่ผิดแล้วนะครับตัวนี้จะ ละเอียดนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ไขนะครับ ให้ดิ่มที่1กับ7นะครับนะ7กับ1จับคู่12ชุดเหมือนเดิมครับ01 05 07 08นะครับ41 45 47 48 91 95 97 98นะครับเด่นไปที่7กับ1แอดก็เลย เน้น แค่2กลุ่มนี้นะครับนะ01 41 91 07 47 97แล้วก็ระวังเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลก็77นะครับ เพราะว่า หวยวันจันทร์ชอบเบิ้ลนะครับ เบิ้ลมานะครับเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลนะครับนะนี้วันจันทร์นี้นะครับ นี่คือวันจันทร์ที่ผ่านมา20นะครับ จันทร์ที่20เบิ้ล วันศุกร์17เบิ้ลนะครับ วันอังคารวันพุธวันศุกร์นะครับนี้วันจันทร์นะครับนะ มีสิทธิ์ที่จะเบิ้ล นะครับก็เป็นไปได้สูงนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็ ตอนนี้ใกล้ตรุษจีนนะครับนะก็หวังว่า ท่านจะถูกหวยรวยทรัพย์นะครับเฮงๆปังๆรับโชค มีเงินมีทองใช้ในวันตรุษจีนนี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม รับชมรับฟังนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆรับตรุษจีนทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ